ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ ใครที่มีรอยแผลเป็นมีรอยสิวเยอะๆเนี่ยโอ้โหต้องทานเลยมานากูต้าคอลลาเจนค่ะ เห็นผลไวมากเพราะว่านะคะ เราเป็นกูต้าพรีเมียมนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นที่นะคะ ดูดซึมได้ไวกว่ากูต้าปกติทั่วไปหลายเท่ามากๆ ตัวนี้นะคะยังมี เอส โอ ดี จากพีชนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลก ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat นี่เลย ใครนะคะที่อยากเห็นผลไวๆนะคะ ต้องทานคู่กันกับตัวนี้ด้วยนะคะ มานาพรีเมียมคอลลาเจนนะคะ มานากูต้าคอลลาเจนกับมานาพรีเมียมคอลลาเจนนะคะ ทานคู่กันจะให้ผลลัพธ์ในเรื่องของผิวที่ชัดเจนมาก ตัวนี้ขาวกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้นะคะ ผิวนุ่มผิวลื่นใสขึ้นเห็นเห็นนะคะ แล้วก็นะคะช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อนะคะ ที่ลั่นกรอบแกบด้วยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะหนึ่ง เอา นี่นะคะ อร่อยมาก